ซึ่งผมค่อนข้างที่จะขี้เกียจเลยแหละ ผมอัดมาสองคลิปแล้วครับ แล้วก็โปรแกรมอัดคลิปผมมันเหมือนจะกวนตีนผมนะครับ ผมก็เลยใช้ท่าพิเศษนะครับ ไอ้เหี้ยส้นตีนพิฆาตนะครับ ก็หน้าจออาจจะมีรอยร้าวนิดนึงนะครับ ล้อเล่นไอ้สัส อะไรก็ที่โปรแกรมอัดคลิปผมอัดไปแล้วแหละสองครั้งด้วยซ้ำไอ้สัส ครั้งแรก fail ครั้งสองโคตร fail นะครับไอ้เหี้ย เครื่องค้างอยู่ดีๆ ไอ้เหี้ยที่อัดคลิปหายนะครับ แล้วก็มันก็หายค้างไปเลย แล้วมันก็ลื่นเลย ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆเกมก็ลื่นเลยไอ้เหี้ย What the fuck ก็วันนี้ไม่ใช่อะไรแล้วผมจะมารีวิวไอ้ Halloween ครั้งที่ 3 แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเบอร์ก็ขวดไอ้กล่องฮัลโหลก็จะได้จากบอสนะครับ แล้วก็ Halloween ขวด Halloween ก็จะได้จากบอส ก็จะได้จากกล่องฮอลโล แล้วก็ไอ้ขวดทำให้ไป ไม่ใช่สิ ผมบอกแค่นั้นแหละ เพราะว่า เดี๋ยวทุกคนต้องไปหาเองนะ มันค่อนข้างที่จะหาง่ายมากเลย ผมจะมารีวิวแค่ไอ้ Friday the trolling แล้วก็ True Death ก่อนนะครับ True Death Repeat กับไอ้ตัวพวกใหญ่ๆ ผมจะไม่เอามานะ เพราะว่ากูเอามาทีไรคลิปแม่งตัดจบทุกทีนะครับ ไอ้เหี้ย เหมือนโปรแกรมอัดคลิปกูแม่งแบบ เหมือนแม่งหัวร้อนเชี่ยอะไรบางอย่าง แล้วมันหัวร้อนเพราะว่าไอ้ตัวที่ผมใช้อยู่อะไอ้เหี้ย แล้วมันก็ตัดคลิปผมไปเลยอะ อุ้ยเหี้ย ฮาเปอร์ครับ ขวดฮาเปอร์เกิดอะไอ้เหี้ย เฮ้ย ผมจะเรียกใครมาดีอะ <laughs> เหี้ย ขวดฮาเปอร์จริงด้วย เหี้ย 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 โอ้ ขวดฮาเปอร์ของแท้ นี่ของแท้ ก็อะไร Friday the trolling กันเลยนะครับ ตัวสกิลแรกคือเจสันแอคนะครับ ไม่รู้ว่าขวานแม่งยังไงมันนะครับไอ้เหี้ย ขวานปลอม สับไปสับไป ไอ้คลิปแรกเนี่ย ไอ้เหี้ยจะเสร็จสมบูรณ์อยู่แล้ว แม่งก็ ไอ้เหี้ย แม่งพื้นที่ไม่พอนะครับ คลิปที่สองนะครับ ไอ้สัตว์ พอเอา True Death Repeat มารีวิวตัวแรกสุด ไอ้เชี่ยแม่งตัดคลิปเลยอ่ะ ไอ้เชี่ยคือแบบไอ้เชี่ยโปรแกรมอัดคลิปกูนี่มันดีจริงๆนะครับ เอาแหละก็สกิลอันนี้ก็จะ damage แรง speed ค่อนข้างที่จะโคตรเชี่ยเลยนะครับ ฆ่าใครไม่ได้หรอกไอ้สัตว์เบอร์ไอ้เชี่ย เชื่อป่ะ รูเลอร์ปกติอะยังฆ่าตัวนี้ตายได้ไอ้เหี้ย <laughs> โคตรกาก แต่สิทธิพิเศษของตัวนี้ก็คือสกิลสุดท้ายนี่แหละ หายตัว จะมีเสียงอันคุ้นเคยนะครับ คุ้นเคยหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่บางคนคุ้นเคยนะครับ คุ้นเคยนะครับ สกิล ฮีกรบนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วย เพราะว่ากูพูดอย่างนี้ไปประมาณ 3 ครั้งแล้วนะครับ และนี่ก็คือรอบที่ 3 นะครับ แล้วก็คำหยาบเหมือนกันนะครับ ใช่แล้วนะครับ ผมพูดคำหยาบไปมากกว่า 3 ครั้งนะครับ คือ 40 ครั้งนะครับ โอ้ my god คลิปนี้มีคำหยาบนะครับ เพิ่งมาเตือนตอนนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วโดนคำหยาบไปหวังว่าแม่จะไม่มา <laughs> มองแบบเดอะร็อกใส่คุณแล้วก็ค่อยถือ The Shark Down in Legendary นะครับใครที่รู้คำนี้ก็จะรู้ได้ทันทีนะครับ ว่ามันคือ <laughs> ว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ ใครที่ไม่รู้นะครับ ก็ไปบอกไอ้คนที่มันฉลาดภาษาอังกฤษได้นะครับ ไอ้มิสเตอร์โทเกะกับไอ้เดอะรูเลอร์ FC ผมเลยแหละ แล้วก็ต่อไปคือ True Death นะครับ เลือดแค่เลือดในขวดโทขวด Halloween ก็จะเป็นเลือด 1,500 ทุกตัวนะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะได้ง่ายมากเลย แต่ว่าไอ้เหี้ยสุดไอ้เหี้ยความเท่แม่งแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอ่ะ ไอ้เหี้ยนั่นนี่แบบไอ้เหี้ยโคตรง่ายเลยไอ้เหี้ยเหมือนไมเคิลจะเอ้ยไม่ใช่เบอร์เหมือนแจ็คสันนะแบบไอ้เหี้ยแจ็คสันลืมบอกไปบอสแม่งเกิดทุกๆ 5 นาทีนะครับยกเว้นไอ้บอส Two Deadly Please นะ ผมแนะนำให้เก็บไอ้ขวดฮาวเปอร์มากินนะ เพราะมันดีจริงเบอร์ที่โดบยา <laughs> สกิลแรกนะครับก็จะเป็นเดสแลดซึ่งมันจะทำ damage AOE นะ เห็นไหม damage AOE ดูดูดู damage AOE ว้าวตายสองเบอร์ปัญญาอ่อนในสัตว์ <laughs> โตแล้วยังจะปัญญาอ่อนอีกขี้โม้เชี่ยไอคลิปที่สองนี่เหมือนจะดวงดีนะ เจอกล่อง mythical เอ้ยเจอกล่อง mythical นั่นแหละmythical เจอกล่อง mythic mythical ลืมแล้วมันพูดยังไงนะ ช่างแม่งเหอะเบอก็คือกล่องลึกลับนั่นแหละกล่องลึกลับไอสัตว์ secret chest อะพูดเลยดีเฮีย มันค่อนข้างที่จะดวงดีได้ของดียกเว้น Enchant ครับกับไอ Soundwave แล้วก็ Demolic ไอ พอกโทกับไอ Demolic ผมได้มาแล้วสองตัว ผมยังไม่ได้รีวิวตอนนี้นะครับ แต่ว่าไอที่รีวิวสองตัวอัปเดตไปนั้นคืออัปเดตเก่าสัตว์นะครับ แล้วก็มันเป็นแล้วก็ในคลิปนั้นมันผมพูดด้วยนะว่า ก็ถ้าได้ Demolic มาแล้วผมก็จะ มาเล่นเลยอ่ะ เอ้ยมาอันนี้เลยทำคลิป แต่ไอ้เหี้ยสุดท้ายอัปเดต Halloween กูทำคลิปเลย ตี 2ตี 3เนี่ยเรามันอัปเดตอะ skill นี้ก็จะเป็นเดทเทียสักอย่างเนี่ยทำ damage 100 damage ครับ ทีเดียวตายนะครับ damage โคตรแรงนะ ถ้าไม่ชนกับศัตรูชนกับกำแพงก็แตกอยู่ดีนะครับ ขนาดกล่องก็แตกเหมือนกันนะครับ กล่องไม่แตกแต่ว่าสิ่งที่เราฟันไปแตกนะครับเชี่ยกล่องแม่งอย่างแข็งแรงนะครับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสิ่งที่เราฟันไปเป็น slash ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย <laughs> เหมือนแม่งทำมาจากไม้อะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วเอาไป เนี่ย เอาไปปาใส่กล่องที่เป็นเหล็กอะไอ้เหี้ยเหล็กหนาระดับก๊อตอะไอ้เหี้ย <laughs> พันไประเบิดตู้มาเหี้ย <laughs> ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยแต่ไม้หัก Shadow Step อ้าว ขอโทษพี่ พี่กลับที่เดิมเถอะ ผมขอโทษครับที่ผลักพี่ไปแล้วเมื่อกี้ เหี้ยอะไร Shadow Step นะครับ แหมเวลากูอยากได้ Soundwave ครับนะไอ้เหี้ยมึงเพิ่งมาเกิดเนาะ มึงไอ้เหี้ยแบบกว่าจะเกิดนะครับไอ้สัตว์ เหี้ยกูเวลากูแบบไอ้เหี้ย โอ้โหไม่อยากได้ Soundwave ครับแล้วนะแม่งเกิดทุกๆ5 นาทีเลยนะครับทุกๆ5 นาทีของจริงนะ100%ด้วยไอ้เหี้ยไงอะ ตอนแรกแบบอยากได้มากเลยเอาไปรีวิวไอ้เหี้ย เกิดทุกๆ5 นาที1 ใน 10 ล้านล้านล้านไอ้เหี้ยว่าได้ไปแล้วปุ๊บไอ้สัตว์อยู่ดีๆเกิด 100% นะไอ้เหี้ยไม่ต้องหนึ่งในเท่าไหร่เลยนะครับไอ้เหี้ย1 ใน 1ไอ้เหี้ยได้100%นะโคตรส้นตีนนะ คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ทุกคนอยากเห็นผมสู้บอสหรือเปล่านะครับรอบอส spawn มาไอ้เหี้ย ผมมีเทคนิคสู้อยู่นะครับใช้ Enchant Ruler ผมเสียสละ Enchant ครับเพื่อกิน เข้าไปแล้วก็ได้ Enchant Ruler เพราะผมเผลอกดลบ Enchant Ruler โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ หันมาดูอีกทีแม่งหายไปแล้วนะครับ คลิปนี้ถึง10 นาทีแน่นอนนะครับเพราะว่า กูก็บอกแล้วไงว่ากูไอ้เหี้ยจะพาไปดูบอส <laughs> ซึ่งมันเขียนว่าเกกาโทเกะใช่ไหมไอ้เหี้ยขี้โม้ไอ้สัตว์เกกาโทเกะเหี้ยอะไรแม่งใหญ่เท่าบ่อน้ำ <laughs> แม่งไอ้เหี้ย Oh my god Oh my god เย้เสียงเพลงเสียงเพลง ปิดเสียงเพลงก่อนนะครับไอ้เหี้ยมันเสียงดัง โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมึงทำ damage กูเจ็บเกินไปนะเนี่ย มึงต้องชดใช้กูโอ้ยอาหีอาหีอาหีเหี้ยอะไรล่ะ <laughs> เย้ damage แรงดี damage แรงดีระเบิดโอ้ยโอ้ยโอ้แม่งแรงกูอีกไอ้เหี้ยไม่รับไม่ได้ยิงใส่ท้องเลยระเบิดตู้มอย่างนี้ไม่แนะนำนะครับ มัน damage น้อยนะครับ อย่าไปใช้เลยนะครับไอตัวขวานเนี่ย damage แรงสุดแล้ว ไม่ใช่ขวานไหนครับขวานโทปกติเลยล้อเล่นไอ้สัตว์ Clockwerk นะครับ ดีสุดแล้วใน map ไม่มีใครสู้มันได้นะครับ หยุดเวลาไอ้เหี้ยแล้วก็ฆ่าทิ้งเบอร์โคตรเกรียนไอตัวเนี้ยโคตรเหี้ยด้วยเป็นตัวที่เกรียนที่สุดและเหี้ยที่สุดในเวลาเดียวกันนะครับเพราะมันแม่งฆ่าได้ทุกคนจริงๆครับ เย้ฆ่าแม่งได้แล้ว เย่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 โคตรดีใจอ่ะโอ้โหโอ้โหเป็นเหี้ยอะไรก็โอ้ยโอ้ยผมจะมาเปิดกล่อง Hollow Chest ให้ดูเลยนะครับ ว่าผมดวงเกลือแค่ไหนนะครับ ถ้าผมไม่ได้ไอ้ขวดที่มันได้เทลกายนะ ผมจะโคตรดวงเกลือเลยเว้ยใช่แล้วผมก็ไม่ได้จริงด้วยพ่อมึงไงสัส <laughs> กูเกลียดสิ่งนี้ เชียร์กูจะไม่เล่นมันอีกล้อเล่นไอ้สัตว์โอเคแล้วก็ Secret Chest <laughs> กล่องลึกลับ เรียกว่า Secret Chest ดีกว่าครับ Mythical Chest ผมเชื่อมันเรียก Mythical ไอ้เหี้ยเหมือนมึงเล่นเกมหาของ เอ้ย หาตัวมาวางป้อมไอ้เหี้ยมาป้องกันป้อมของบ้าไอ้เหี้ยนี่ไงได้ขวด death จะได้โอกาสมีได้ death minion แล้วได้ขวด godlike เหี้ยโคตรดวงดีเหี้ยเปิดขนาดนี้ไม่ได้ godlike พ่อมึงไงสัตว์มันก็ต้องได้อยู่แล้วเปล่าวะแต่ว่าขวด godlike มันก็หยิบจากตรงนู้นได้นี่โอ้ยเหี้ยนอนเลย เป็นไงเมื่อกี้บอสเกิดนะครับเป็นไงไอ้เชี่ยโคตรดีใจใช่ไหมเห็นบอสครั้งแรกในชีวิตนะครับยกเว้นเดอะรูเลอร์นะเดอะรูเลอร์เขาเป็น FC ผมแล้วก็เขาเคยสู้บอสไอตัวนี้มาแล้วนะครับด้วยตัวเองด้วยแต่ผมรู้สึกว่าผมสู้ไวกว่านะครับนี่นะครับได้ไออันนี้นะครับซึ่งไอขวดพวกนี้แหละขวดพวกนี้แหละเดี๋ยวผมจะเอามาให้นะครับ ก็คือ ใครอยากได้ก็ไปเลยนะครับ แต่ว่ามีข้อแม้คือ อย่าฆ่ากูแค่นั้นเองนะครับ ใครฆ่ามึงอดนะครับ จบเบอร์ มันก็ง่ายเกิน ก็ง่ายจริงแหละ ก็เราเป็นคนดีอะ ขี้โม้ไอ้เหี้ย แล้วก็ Demolic Troll นะครับ ก็ในช่องไวนิวก็คุณก็อาจจะเห็นไปแล้วนะครับ ถ้าคุณเป็น FC ไวนูบด้วยนะครับ ตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อเป็นแฮกทีวีแมนไปแล้วนะครับ ผมเกลียดชื่อช่องมันมากเลยนะครับทำไมมึงต้องเปลี่ยนไอ้เหี้ย สักวันหนึ่งกูจะไปฆ่ามัน กูจะเข้าบ้านมันแล้วกูจะไปฆ่ามันไอ้เหี้ย แล้วก็บอกให้มันเปลี่ยนชื่อเป็นไวนูบปกติเหี้ยดีสุดเลยสัตว์ คำหยาบนี่มาเต็มนะครับ พูดไปประมาณ 45 ล้านล้านล้านรอบนะครับเบอร์ บอกได้เลยว่าในชีวิตจริงเถื่อนกว่านี้อีกนะครับ ใครที่ไม่เชื่อก็เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะ ปล่อยเหี้ยล้อเล่นไอ้สัตว์ skill ก็จะประมาณนี้เลยกูไม่บอก damage ด้วยไงเบอร์ ค่อยบอก damage ตอนหน้าจบไป